ลงโลกออกได้ด้วยเป็นคู่มองกล้องหน้าอย่างเดียว มาขายาเร็วลูก
น่าจะระวังของเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเอามือได้มือได้มือได้ผมยกอยู่ผมยกอยู่
คุณยกคุณคนอื่นมาตีผมมาตี
ไปจุดต่อไปนะคะ
เออพอดีอย่างเงี้ย
สามข้างหน้าครับ ข้างหน้าข้างหลังหน่อย โอเคครับพอครับ
เดินเลยนะคะ เดินเลยไม่ต้องหยุดถ่ายรูปนะคะ มองกล้องได้แต่ไม่หยุดนะคะ โอเค โอเค หยุด
เริ่มเลยค่ะชาตินำ
นั้นมุมกว้างนะกว้างคุมไว้อยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สีโลเม
สีโรเม
เทพเทวานัง
เทพเทวานัง
พระหลักเมืองเทวานัง
พระหลักเมืองเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
ทีปาทูปะ
ทีปะ
สัพพุขัง
บุขัง
สักการะวันทนัง
สักการะวันทนัง
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
สูปะพยัญชนะสัม
ได้เลยเข้าเลยเพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปักอะไรแล้วมีกว้างแคบด้วยพี่ก็ไล่เหมือนกัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดินวนมาครับอย่าปักซ้ำกันบ้างนะครับเดินกระจายกระจายมาครับ
ปักอะไรก็ได้เนอะ
เออใครช่วยกัน
โอ้นี่ปักลูกแล้วออกมา
โทษนะครับข้างหน้าเสร็จแล้วลงขอกล้องกลางนะครับสักครู่นะครับ
มองกลางนะครับจุ่มพร้อมๆกันนะ
จุ่มพร้อมๆกันนะครับโอเค
มอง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 ลงมองมองลงมองไว้
มาครับโอเคครับแต่หัวครับ
แต่หัวครับแต่หัว
หัวเนาะ
ทางก่อนนะครับ
แต่หัวครับ
ไม่อย่าเพิ่ง
ได้ไหมเอาอีกเหรอ
อย่าเพิ่งขึ้นครับอ่าโอเคครับ
โอเคครับ
แต่หัวเลยครับ
อ่าเดี๋ยวจุ่มน้ำค้างไว้ก่อนนะครับ จุ่ม จุ่มทั้งพร้อมกันโอเคค้างไว้ก่อนครับ
สามสามครึ่งก็จบแล้วจบสำหรับแถวนี้แล้ว
โอเคขอขวา
ก้มหน้าครับข้างหน้าขอบคุณครับคุณโทษครับพี่พี่
ขอกลางนะครับกล้องกลางนะครับ
พี่กดหน่อยครับติดแฟลชครับ
กล้องกลางนะครับ
ขอกล้องกลางครับผม ขอกล้องกลางครับมองตรงกลางหน่อยครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่เข้ามานิดนึง
ขอตรงกลาง ขอตรงกลาง โอเค ขอตรงกลางหน่อยครับผม
ได้รับสายแล้วครับ
กล้องกลางหน่อยครับ มอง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 กลางหน่อยครับ น้องครับฝั่งนี้ด้วยครับ โอเค
หันหน้าไปทางนี้อ่ะทุกคนมาที่ค่ะ หันหน้าไปทางนี้ มาขึ้นหน้าเราเป็นระยะห่างค่ะเรียกค่ะโจตรงนี้เลยลูกอ่ะเป็นระยะห่างค่ะข้างหลังฟางไปทีละแถวนะลูกไปทีละเดี๋ยวขอทางหน่อยนะคะ ตรงนี้ขอทางหน่อยนะคะอ่ะตามพี่จินไปลูก แล้วมอง step ด้วยนะให้เรื่อง step ของแค่จะหลุดด้วยนะคะอุ้มมาลูกเก้าแปดเจ็ด
พี่หลอขออนุญาตลงนิดนึงครับพี่
หก ห้าสี่สาม
ครับพี่เรียบร้อยผมครับ
สอง หนึ่ง